สวัสดีด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการสปอยอนิเมะมหาศึกล้างพิภพตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับ หลังจากที่ประตูห้องศิลาเวิงวางได้เปิดขึ้นแล้วนะครับมันก็ดูเหมือนว่าทุกคนนั้นก็จะถูกว้าไปยังตำแหน่งที่ทุกคนนั้นเลือกฝึกก่อนหน้านี้นะครับซึ่งหลัวเฟิงเนี่ยก็ดูเหมือนว่าเขานั้นก็จะถูกพามาสิ่งที่ตัวเองนั้นเลือกไว้ก่อนหน้านี้นั่นก็คือศิลาเก้าจักรวาลนะครับซึ่งหลัวเฟิงที่ได้เห็นศิลาเก้าจักรวาลแล้วเขานั้นก็รู้ได้ทันทีเลยนะครับว่าภาพที่สลักอยู่พวกนี้มันจะทำให้เขานั้นไปถึงจุดสูงสุดได้และถึงแม้ว่าหลัวเฟิงนั้นจะมีถึงสามร่างที่คอยสังเกตแต่ละภาพนะครับก็ทำได้เพียงสัมผัสถึงกลิ่นอายกฎเกณฑ์ที่แฝงอยู่ในภาพหกภาพแค่นั้นนะครับส่วนอีกสามภาพที่อยู่ศิลาอีกสามหลักยังคงไม่สามารถสัมผัสได้หลัวเฟิงที่ได้เห็นแบบนั้นจึงได้คิดกับตัวเองว่าต้องจดจ่อกับภาพแรกเหมือนว่ามันจะง่ายและชัดเจนที่สุดหลังจากที่หลัวเฟิงนั้นได้สัมผัสกับภาพแรกไปแล้วนะครับมันก็ดูเหมือนว่าจะมีภาพการต่อสู้ปรากฏขึ้นโดยอัตโนมัติในสมองของหลัวเฟิงซึ่งในกระบวนท่าที่ปรากฏขึ้นมามันก็มีกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดและมิติแฝงอยู่แต่หลัวเฟิงเขานั้นก็ได้คิดกับตัวเองว่าแต่มันก็เป็นเรื่องน่าเสียดายที่ภาพนั้นก็แค่ปรากฏเหมือนแวบผ่านมาและก็ได้แต่คิดว่าจะทำอย่างไรดีถึงจะสามารถหลอมรวมต้นกำเนิดได้และแสดงกระบวนท่าเหมือนในภาพที่ได้เห็นหลังจากที่หลัวเฟิงนั้นได้ดูภาพแรกของเก้าจักรวาลแล้วนะครับมันก็ถึงกำหนดเวลาที่เขาต้องออกมาจากนั้นทางด้านผู้อาวุโสเก้ากระบี่ก็ได้กล่าวขึ้นว่าถ้าหากอยากจะศึกษาศิลาจารึกเวิ้งว้างอีกครั้งสามารถเข้าสู่เครือข่ายจักรวาลเสมือนไปฝ่าสะพานทะลุฟ้าได้จากนั้นหลัวเฟิงก็ได้ล็อกอินเข้าจักรวาลเสมือนและไปที่สะพานทะลุฟ้าทันทีเลยนะครับหลังจากที่เข้ามาสะพานทะลุฟ้าแล้วก็มาเจอเข้ากับผู้อาวุโสชางปัวนะครับและผู้อาวุโสชางปัวเนี่ยก็ได้บอกกับหลัวเฟิงไปว่านี่ก็คือสะพานทะลุฟ้าเก้าจักรวาลที่หลัวเฟิงนั้นต้องฝ่าไปและสะพานทะลุฟ้านั้นมีทั้งหมดห้าสิบสองแห่งสอดคล้องกับศิลาจารึกเวิ้งว้างห้าสิบสองหลักทุกการฝ่าหนึ่งชั้นไปก็เพิ่มโอกาสศึกษาได้หนึ่งครั้งแต่จนถึงตอนนี้มีแต่เพียงโบหลันเท่านั้นที่ฝ่าฟันสองชั้นต่อเนื่องส่วนคนอื่นนั้นล้วนไม่ผ่านชั้นที่หนึ่งไปจากนั้นหลัวเฟิงก็ได้กล่าวกับทางด้านผู้โสชางปัวไปว่าจนถึงตอนนี้เขานั้นได้บรรลุถึงระดับจักรวาลขั้นหนึ่งแล้วแม้อาจจะไม่เหมือนโบหลันเขานั้นตั้งใจที่จะผ่านไปให้ได้จากนั้นทางด้านผู้อาวุโสชางปัวเนี่ยก็ได้ให้หลัวเฟิงนั้นเลือกคู่ต่อสู้ซึ่งหลัวเฟิงเนี่ยก็ได้เลือกคู่ต่อสู้ที่เป็นนักอ่านจิตนะครับจากนั้นสะพานทะลุฟ้าก็ได้สร้างคู่ต่อสู้ของหลัวเฟิงนั้นขึ้นมาซึ่งรูปลักษณ์ของคู่ต่อสู้ของหลัวเฟิงนั้นก็เป็นเหมือนหลัวเฟิงหลัวเฟิงที่ได้เห็นก็คิดว่าคู่ต่อสู้ของเขาที่เหมือนตัวเองนั้นจะสามารถควบคุมอาวุธเทพแผ่ขยายได้ถึงระดับไหนกันนะตัดมาทางด้านผู้อาวุโสชางปัวที่เขานั้นกำลังจะเฝ้าดูการต่อสู้ของหลัวเฟิงนะครับและมันก็ได้มีบุคคลที่มีลักษณะคล้ายกับลิงปรากฏตัวออกมาผู้อาวุโสชางปัวที่ได้เห็นก็ตกใจและถามไปว่าท่านมาด้วยตัวเองเลยอย่างนั้นหรือซึ่งบุคคลที่ปรากฏตัวออกมานั้นเขานั้นก็อยากดูผลงานนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างผู้อาวุโสชางปัวเนี่ยจึงรายงานไปว่า มีเพียงโบหลันเท่านั้นที่ผ่านไปได้สองชั้นต่อเนื่อง ส่วนคนอื่นๆนั้นส่วนใหญ่นั้นถูกคัดออก และก็มีอีกสองคนที่อยู่ระหว่างการทดสอบ และหนึ่งคนในนั้นอยู่สำนักเก้าจักรวาลเดียวกับท่าน บุคคลนั้นที่ได้ยินก็ถึงกับสนใจขึ้นมาเลยนะครับ จากนั้นก็ได้ตัดมาที่การต่อสู้ของหลัวเฟิง ซึ่งหลัวเฟิงเนี่ยก็ได้ควบคุมดาบนะครับเข้าไปโจมตีทางด้านศัตรู ซึ่งศัตรูของหลัวเฟิงเนี่ยก็ได้ควบคุมดาบและปัดป้องดาบของหลัวเฟิงได้ทั้งหมด และก็ได้โจมตีหลัวเฟิงจนกระเด็นถอยหลังออกมา หลัวเฟิงที่ได้เห็นก็ถึงกับตกใจเลยนะครับว่าฝ่ายศัตรูนั้นมีดาบแค่สามเล่ม เขานั้นมีหกเล่ม แต่หลัวเฟิงนั้นรู้สึกไม่ได้เปรียบเลย จากนั้นทั้งสองก็ได้เข้าต่อสู้กันแบบไม่มีใครยอมใคร และก็ดูเหมือนว่าหลัวเฟิงนั้นก็จะเสียเปรียบ และจากนั้นหลัวเฟิงก็ได้เปิดใช้ทักษะความสามารถขั้นที่สองของกระบองเทพแผ่ขยายกระบี่แทงสวรรค์ ซึ่งทางด้านศัตรูเนี่ยก็ใช้ท่าเดียวกันกับหลัวเฟิงนะครับ แต่ศัตรูก็มีดาบแค่สามเล่ม มันจึงทำให้ศัตรูของหลัวเฟิงนั้นไม่สามารถปัดป้องกระบี่ของหลัวเฟิงได้ และมันก็มีอีกสามเล่มกำลังพุ่งเข้าไปโจมตี แต่อย่างไรก็ตามนะครับศัตรูของหลัวเฟิงนั้นก็สามารถปัดป้องได้ทั้งหมด จากนั้นศัตรูของหลัวเฟิงก็ได้รวมกระบี่เข้าด้วยกันนะครับ และก็ได้กลายเป็นกระบี่ขนาดใหญ่ฟาดฟันไปที่หลัวเฟิง ทางด้านหลัวเฟิงก็ได้ใช้ท่าแทงสวรรค์ขนาดใหญ่โจมตีไปเช่นเดียวกัน แต่อย่างไรก็ตามนะครับ การโจมตีของหลัวเฟิงนั้นก็ไม่อาจจะต้านศัตรูได้ มันจึงทำให้หลัวเฟิงนั้นถูกกระบี่ขนาดใหญ่ของศัตรูนั้นฟาดฟันและจบการทดสอบในการโจมตีเดียวทันทีหลังจากที่หลัวเฟิงนั้นออกมาจากห้องทดสอบแล้วนะครับ เขานั้นก็ได้มานั่งคิดว่าศัตรูที่ตัวเองนั้นได้ต่อสู้ ดูเหมือนว่าเขานั้นจะมีความเข้าใจศิลาจารึกเวิงว้างมากกว่า ถึงแม้ว่าฝ่ายตรงข้ามจะกระตุ้นแรงบันดาลใจให้หลัวเฟิงอยู่บ้าง แต่หลัวเฟิงก็นึกไม่ถึงว่าตัวเองนั้นจะแพ้ในการต่อสู้ง่ายๆแบบนี้ แต่บาบาตานางก็ได้บอกว่าอัตราการพ่ายแพ้บนสะพานทะลุฟ้านั้น ในการต่อสู้ที่ผ่านมาเปอร์เซ็นต์ในการแพ้สูงถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ การทดสอบในครั้งนี้ในพวกหลัวเฟิงมีแค่โบหลันเท่านั้นที่ผ่าน จากนั้นทางด้านอูคาก็เข้ามาทักหลัวเฟิงนะครับ และก็เล่าให้หลัวเฟิงฟังว่าหลงจินนั้นได้ฝ่าสะพานทะลุฟ้าชั้นที่หนึ่งแล้ว หลัวเฟิงก็ถึงขั้นชมว่าเขานั้นได้แข็งแกร่งขึ้นอีกแล้วสินะ จากนั้นทางด้านกาเลซี่เนี่ยก็ได้ยินมาว่าเจ้าอาณาจักรจักรวาลหยวนเฉินรับหลงจินนั้นเป็นศิษย์แล้ว อูคาและหลัวเฟิงเนี่ยที่ได้ยินก็ถึงกับตกใจเลยนะครับ และทางด้านหลงอินเนี่ยก็ไม่อยากจะเชื่อเช่นเดียวกัน เพราะเจ้าอาณาจักรอวกาศนั้นคือตัวตนชั้นยอดที่ปกครองอาณาจักรจักรวาล แต่ละคนนั้นล้วนมีศักยภาพเป็นผู้อาวุโสอวกาศ และเจ้าอาณาจักรอวกาศหยวนเฉินนั้นก็เป็นคนที่มีประสบการณ์ที่สุดมากในนั้น หลงจินนั้นไปถูกใจเขาแบบนี้ต้องซ่อนคุณสมบัติศักยภาพบางอย่างเอาไว้แน่ ซึ่งทางด้านอูคาเนี่ยก็ได้บอกกับหลัวเฟิงว่านางนั้นได้นัดทางด้านหลงจินไว้แล้ว และก็จะไปขอความรู้จากทางด้านหลงจิน ทันใดนั้นหลงจินก็มาพอดีนะครับ จากนั้นทุกคนจึงเข้าไปมุงขอความรู้จากทางด้านหลงจินนะครับ เวลาก็ได้ผ่านไปตัดมาทางด้านหลัวเฟิงก็ได้มาฝึกใช้พลังจิตในการควบคุมนะครับ แต่ทำยังไงหลัวเฟิงก็ไม่สามารถทำกระบวนท่าที่เหมือนคู่ต่อสู้ของเขาก่อนหน้านี้ได้นะครับหลัวเฟิงนั้นจึงคิดกับตัวเองว่าจะเอาแต่ลอกเลียนแบบแบบนี้คงจะเลื่อนขั้นสู่ขั้นต่อไปไม่ได้แน่ และในสถานการณ์ตอนนี้ที่ไม่สามารถศึกษาและบรรลุศิลาจารึกเวิงว้างได้ หลัวเฟิงจึงพยายามคิดให้หนักทำยังไงถึงจะสามารถผ่านชั้นที่หนึ่งได้ จากนั้นจู่ๆก็ได้มีข้อความส่งมาจากคนที่ไม่รู้จักนะครับ ซึ่งในข้อความนั้นก็ได้บอกกับหลัวเฟิงว่าการใช้อาวุธเทพแผ่ขยายของหลัวเฟิงนั้นทื่อเกินไป หลัวเฟิงอยู่ในขั้นเริ่มต้นของการศึกษาค้นคว้าศิลาจารึกเวิงว้างเก้าจักรวาลและคนลึกลับที่ส่งข้อความมาหาหลัวเฟิงเขานั้นก็ได้แนะนำให้หลัวเฟิงนั้นซื้อวิชาลับโลหิตล่องลอยหลัวเฟิงเนี่ยก็ได้สงสัยว่าคนที่ส่งข้อความมาเป็นใครกันนะจากนั้นบาบาตาก็ได้มาดูข้อความและรหัสของข้อความและก็ได้บอกว่าอีกฝ่ายนั้นมีขอบเขตการดูสถานการณ์การต่อสู้บนสะพานทะลุฟ้าอย่างน้อยต้องเป็นระดับอมตะแน่หลัวเฟิงเนี่ยก็ได้นึกถึงทางด้านผู้อาวุโสเก้ากระบี่นะครับแต่ทางด้านผู้อาวุโสเก้ากระบี่เนี่ยก็ไปจากเมืองเวิงว้างแล้วและก็ได้ส่งราชาหลงอี้ศิษย์ในสังกัดเป็นตัวแทนตรวจสอบคนใหม่คนที่ส่งข้อความมาก็อาจจะเป็นหลงอี้ก็เป็นได้หลัวเฟิงเขาก็ได้คิดแบบนั้นนะครับแต่กลับกันหลัวเฟิงนั้นก็ได้คิดว่าทำไมเธอนั้นถึงสนใจทางด้านหลัวเฟิงกันล่ะและคนที่ฝ่าสะพานทะลุฟ้านั้นก็มีตั้งมากมายแต่บาบาตานางก็ได้บอกอีกว่ามันก็ยังมีความเป็นไปได้อีกอย่างหนึ่งเมืองเวิงว้างนั้นจะแบ่งออกเป็นสำนักและก็แตกต่างกันไปตามการเลือกศิลาจารึกเวิงว้างที่แตกกันของแต่ละคนยอดฝีมือก็จะคัดเลือกคนใหม่ในสำนักเดียวกันเพื่อรับเป็นศิษย์ดังนั้นบาบาตานางจึงประเมินแล้วว่าคงจะเป็นผู้แข็งแกร่งที่อยู่สำนักเก้าจักรวาลที่กำลังตรวจสอบหลัวเฟิงอยู่ซึ่งหลัวเฟิงเนี่ยเขานั้นก็ได้สงสัยเลยนะครับว่าเราจะเป็นคนไหนกันล่ะบาบาตานางก็คิดว่าก็น่าจะเป็นรัฐบุรุษของสำนักเก้าจักรวาลแน่ราชาหลงอินไม่ก็ราชาเจิ้นเหยียนการที่หลัวเฟิงคารวะเข้าสำนักเข้าเขาได้นั้นก็จะเป็นประโยชน์กับหลัวเฟิงมากและเลี่ยนหลัวผู้ที่คิดค้นวิชาลับโลหิตล่องลอยบาบาตานางก็ได้ยินมาว่าเติบโตมาภายใต้การชี้แนะของพวกเขาหลัวเฟิงที่ได้ยินแบบนั้นจึงคิดว่าอาจจะเป็นผู้อาวุโสเลี่ยนหลัวหรือเปล่าที่ส่งข้อความมาหาเขาแต่บาบาตานางนั้นก็บอกว่าไม่ใช่และก็ได้เล่าถึงประวัติของเลี่ยนหลัวว่าเขานั้นเป็นที่หนึ่งในการทดสอบอัจฉริยะและก็ไม่ถึงหนึ่งแสนปีก็บรรลุเป็นระดับอมตะแต่มันก็น่าเสียดายไม่นานเขานั้นก็ได้ล่วงลับไปอย่างไม่คาดคิดเพราะแบบนั้นเขาจึงไม่มีทางที่จะส่งข้อความมาหาหลัวเฟิงได้แน่นอนซึ่งบาบาตาเนี่ยก็ได้บอกหลัวเฟิงอีกว่าวิชาโลหิตล่องลอยนั้นต้องเป็นประโยชน์กับหลัวเฟิงแน่แต่หลัวเฟิงก็ได้ถามบาบาตากลับไปว่าแล้วจะได้มันมายังไงกันล่ะซึ่งบาบาตาเนี่ยก็บอกหลัวเฟิงว่ามันเป็นอะไรที่ง่ายมากใช้คะแนนสะสมของบริษัทก็สามารถแลกมาได้แล้วซึ่งมันก็ใช้แค่แปดร้อยคะแนนเองหลัวเฟิงก็ได้บอกบาบาตาไปว่าบาบาตานั้นลืมไปแล้วหรือไงว่าเขานั้นได้ซื้ออุปกรณ์ไปก่อนหน้านี้จนคะแนนสะสมนั้นเป็นศูนย์บาบาตาเนี่ยก็ถึงกับโมโหให้หลัวเฟิงเลยนะครับจากนั้นบาบาตาก็ได้หาทางออกให้หลัวเฟิงทางอื่นนะครับซึ่งนางนั้นก็ได้บอกกับหลัวเฟิงว่าอัจฉริยะที่ฝึกฝนที่นี่ตอนที่ได้การตระหนักรู้ส่วนใหญ่ก็จะสลักอักษรไว้อยู่ตรงที่โดยรอบซึ่งเลียนหลัวผู้คิดค้นโลหิตล่องลอยก็เคยฝึกฝนอยู่ที่นี่เช่นเดียวกันไม่แน่ว่าอาจจะมีบันทึกสลักของเขาก็เป็นได้หลังจากที่หลัวเฟิงเข้ามาในห้องฝึกฝนห้องหนึ่งมันก็มีบันทึกสลักของผู้อาวุโสเลียนลั่วอยู่จริงๆนะครับบาบาตานางจึงได้เอาอักษรเหล่านั้นมาปฏิปต่อกันจนเป็นคำนะครับจากนั้นหลัวเฟิงก็ได้อ่านข้อความที่ทางด้านผู้โสเลียนลั่วนั้นได้ทิ้งเอาไว้ผู้อาวุโสเลียนลั่วนั้นได้บอกไว้ว่าเขานั้นได้ฝึกฝนศิลาจารึกเวิงว้างเก้าจักรวาลและก็ได้คิดค้นวิชาโลหิตล่องลอยขึ้นมาวิธีการฝึกฝนภาพ สี่ถึงหก เขานั้นก็ได้มีความมั่นใจ ว่าในอนาคตเขานั้นจะกลายเป็นคนแข็งแกร่งที่สุดในระดับอมตะหลังจากที่บาบาตานั้นได้เห็นข้อความแล้วเช่นเดียวกันนางก็ถึงกับเอ่ยออกมาว่าทางด้านเลียนลัวนั้นได้เป็นอัจฉริยะตั้งแต่เด็กมั่นใจในตัวเองแบบเข้าใจได้และในเวลานี้ปัญหาของหลัวเฟิงก็อยู่ที่ขาดข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการฝึกฝนถึงแม้ว่าผู้อาวุโสเลียนลัวนั้นจะทิ้งข้อความสลักเอาไว้แค่ว่าเขานั้นจะทิ้งไว้เพื่ออวดจริงๆอย่างนั้นหรือซึ่งหลัวเฟิงเนี่ยก็คาดการว่ามันก็คงไม่ใช่แบบนั้นแน่เพราะว่าทางผู้อาวุโสเลียนลัวนั้นใช้เวลาถึง สามพัน ปีตระหนักรู้ภาพถึงสามภาพได้ซึ่งแค่นี้มันก็เพียงพอให้มองออกว่าเขานั้นไม่ใช่คนที่อดกลั้นอารมณ์ไม่ได้หลัวเฟิงจึงสั่งให้บาบาตาเนี่ยค้นหาอักษรสลักอันอื่นของเลียนลัวทันทีเลยนะครับซึ่งบาบาตานางก็ได้ไปหาลายมือที่คล้ายกับผู้อาวุโสเลียนลัวมาได้แค่ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสปอยอนิเมะมหาศึกล้างพิภพตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่โอเคครับสำหรับคลิปนี้หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับหากถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ